เสร็จแล้วยืนรอทำอะไรกันวะฉันจะคุยกันสองต่อสอง ครับนาย
เมื่อกี้แกพูดว่าจะมีเรื่องคุยกันสองต่อสองเรามีกันแค่นี้เราน่าจะคุยกันหนึ่งต่อหนึ่งมากกว่ามั้ง
แกนี่ตลกจริงๆเลยนะ
แกก็น่าจะรู้ว่าตลกมันอยู่ในสายเลือด เคยได้ยินคำนี้ไหมว่าเพื่อน ตลกไม่มีวันตาย
ป้าตอกล่ะ
ป้าต๊อกตายแล้วนี่วะ
สีหนุ่มล่ะ
ไอ้นี่ก็ตายแล้วด้วย
ล่าสุดโน้ตเชิญยิ้ม
ยังไม่ตาย
เพื่อน เราคบกันมากี่ปีแล้ววะ
นี่มันก็จะเข้าสี่สิบปีแล้วนะเว้ย
ครับนาย แกสองคนไปตามสมาชิกของตระกูลเชิญยิ้มมาประชุมกันที่นี่ ครับนาย เราเตรียมตัวจัดงานที่ยิ่งใหญ่ได้แล้ว
อืมอืม
จะร้องทำไม
มึงเหยียบตีนกู ไอ้นี่ตลกอยู่ล่ำไป
เฮ้ย